โอเค เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ข้อ 2 เลยนะคะ เฉลยหน้า 37 แบบฝึกหัดที่ 6 ข้อที่ 2 บอกว่าระยะเวลาในการประกอบชิ้นส่วนใช่ไหม มีค่าเฉลี่ยก็คือตัวมิว ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือตัวซิกมา ถ้าสุ่มมา 1 ชิ้นจงหาความน่าจะเป็นที่ชิ้นส่วนนั้นจะใช้เวลาประกอบ 10-13 นาที เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ x x เนี่ยมีอยู่ระหว่างไม่มีเท่ากับใช่ปะ ระหว่าง 10 กับ 13ซึ่งหาความน่าจะเป็นตั้งแต่ เอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่ x ที่อยู่ระหว่าง 10 กับ 13 เราก็ต้องทำการเปลี่ยน x เป็น z z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมาเป็น 10 ลบมิวคือ 12 ส่วนด้วยซิกมาก็คือ 1.5 น้อยกว่า ตรงนี้เปลี่ยนเป็น z แล้วก็ตรงนี้ 13 ลบมิวส่วนซิกมา เสร็จแล้วก็จะได้ว่า p เนี่ยอยู่ระหว่าง z ที่ลบ 1.33 กับ z ที่ 0.67 ถ้า z ที่อยู่ระหว่างเราทำไง เราจะเอา p ที่ z ตัวมากลบ p ที่ z ตัวน้อย p ที่ z น้อยกว่า 0.67 ลบ p ที่ z น้อยกว่าลบ 1.33 อันนี้ก็ไปเปิดตาราง 0.67 จะได้ 0.7486 อันที่ 2 จะได้ 0.0918 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 0.6568 3 ข้อมูลชุดหนึ่งแจกแจงปกติ ค่าเฉลี่ยนี้มิว ส่วนเบี่ยงเบน 100 ซิกมา จงหาว่ามีข้อมูลอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ที่มีค่าน้อยกว่า 621 อันนี้ก็คือค่า x x เนี่ยน้อยกว่า 621 แปลว่าอันนี้ให้หาอะไร ให้หา p ที่ x น้อยกว่า 621 แต่ว่าเขาให้หาว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ พอเราหา p ได้แล้ว เราก็ต้องเอา p อ่ะมาเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เราก็เปลี่ยน x เป็น z เหมือนเดิมเลย p ที่ x ก็เอ้ยไม่ใช่ z ก่อนดิ z น้อยกว่า x ก็คือ 621 ลบมิวส่วนด้วยซิกมา อ่ะ ข้างหลังตรงนี้เราก็จะได้ว่าให้หา p ที่ z น้อยกว่า 2.21 อันนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเปิดตารางได้เลย เปิดตารางออกมาตัวนี้ก็จะได้ 0.9864 อ่ะ แล้วก็ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลื่อนจุดไปข้างหลัง 2 อัน หรือว่าคูณ 100 ก็นี่ข้อนี้ก็เลยตอบ 98.64% ข้อ 2 ให้หาว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ x มากกว่า 538 ก็เหมือนเดิม แปลว่าข้อนี้ให้หา p ที่ x มากกว่า 538 ก็เปลี่ยน x เป็น z เหมือนเดิม ก็จะได้ p ที่ z มากกว่าเอา x ลบมิว มิวเท่าไหร่นะ 400 ส่วนด้วยซิกมา 100 อ่ะ ตัวนี้ก็จะได้ p ที่ z มากกว่า 1.38 ต่อไปตารางเราอ่ะมีแค่เครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหม ถ้ามากกว่าต้องเอาอะไรมาลบ เอา 1 มาลบตัวน้อยก็จะ 1 ลบ p ที่ z น้อยกว่า 1.38 ซึ่งตัวนี้มันคือ 1 ลบด้วย 0.9162 ข้อนี้ก็เลยตอบ 0.0838 แต่เขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ 8.38% ข้อ 4 ข้อ 4 บอกว่าคะแนนสอบวิชาคณิตของนักเรียนแจกแจงปกติโดยมีค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนก็คือมิว 72 ซิกมาคือ 12 ถ้ากำหนดให้ p ที่ z น้อยกว่าลบ 0.6745 ตัวนี้ที่เขากำหนดให้เป็นเพราะว่ามันไม่มีในตารางเห็นไหมในตารางมันมีแค่ 2 ตำแหน่งใช่ไหมเท่ากับ 0.25 จงหาเปอร์เซนไทล์ที่ 25 อันนี้เคยเรียนแล้วใช่ป่ะ เปอร์เซนไทล์ที่ 25 หนูก็ต้องแปลงค่าเปอร์เซนไทล์เป็นทศนิยม ก็คือ p 25 มันก็คือ 25 ส่วน 100 หรือว่า 0.25 ซึ่งมันจะไปตรงกับตัวนี้พอดีเห็นไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นหมายความว่า จากโจทย์ที่ให้มาก็คือ p ที่ z น้อยกว่าติดลบ 0.6745 เท่ากับ 0.25 เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 25 มีคะแนนเท่าไหร่ คะแนนก็คือ x ถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ให้หา x ว่า x เป็นเท่าไหร่ ก็เอาไปเข้าสมการเรามีอยู่แค่สูตรเดียวคือ z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา ก็ไปแทนค่าสูตรนั้นแหละ อ่ะ เราก็จะได้ว่าจากสูตร Z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา z ก็คือตรงนี้ค่า z เท่ากับ x นี่ต้องหาลบมิวส่วนซิกมาแค่นี้เลย แล้วเราก็แก้สมการ อันนี้เอา 12 ขึ้นไปคูณก็จะได้ลบ 8.094 เท่ากับ x ลบ 72 เพราะฉะนั้นเราจะได้ x เท่ากับ 63 63 ข้อ 5 ในการผลิตแผ่นพลาสติกพบว่าความหนา ค่าเฉลี่ยคือมิวนะตัวนี้ แล้วก็ความแปรปรวนก็คือซิกมากำลังสอง ถ้าสุ่มแผ่นพลาสติกมา 1 แผ่นจงหาความน่าจะเป็นที่มีความหนาแน่นมากกว่า อันนี้คือค่า x ละ ค่า x เนี่ยมากกว่าอะไร 0.09 0595 แต่ไม่เกินมันก็จะต้อง อันนี้เรามีเท่ากับใช่ไหม แล้วก็ 0.0659 โอเค แปลว่าอะไร แปลว่าให้หาค่า p ที่ x อยู่มากกว่าอันนี้แต่ไม่เกินอันนี้เห็นปะอ่ะ ก็แทนค่าเหมือนเดิม นักเรียนจะไปคิดค่า z ก่อนก็ได้นะ คิดค่า z สองข้างแล้วค่อยมาใส่ก็ได้ แต่ครูใส่ไปเลยในนี้ ให้หา p ที่ 0.0595 น้อยกว่า x แต่ว่าน้อยกว่าเท่ากับ 0.0659 ก็จะเปลี่ยน x เป็น z เนอะอ่ะ z ตัวแรกค่ะ 0.0595 ลบมิวก็คือ 0.0625 ส่วนด้วยซิกมา ทีนี้นักเรียนต้องไปหาซิกมา อันนี้มันคือซิกมากำลังสอง เพราะฉะนั้นซิกมาตัวเดียวก็ต้องเอา square root ตัวเนี้ย square root 0.0000 1 2 3 4 5 แล้วก็ 625 ซึ่งมันจะได้เท่ากับมี 8 ตัวหาร root มาก็ต้องเหลือเท่าไหร่ 4 ตัว square root 625 คือ 25 ก็ได้ 0.0025 อ่ะ เพราะฉะนั้นหารด้วย 0.0025 x ก็จะเปลี่ยนเป็น z อ้าว ข้างขวาก็เอาค่า x คือ 0.0659 ลบมิว มิวก็คือ 0.0625 ส่วนด้วยซิกมา 0.0025 โอเค อ่ะ บวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้วจะได้ว่า P เนี่ยต้องอยู่ระหว่าง Z ที่ลบ 1.2 กับ 1.36 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา อันนี้ครูขอลัดไปเลยนะ เอา Z ที่มากลบ Z น้อย ถูกไหม Z มากก็คือ 0.9131 ลบ Z น้อยคือ 0.1151 นะคะ ข้อนี้ก็เลยได้ 0.798 สรุปความน่าจะเป็นที่ความหนาแน่นมากกว่านี้ แต่ว่าไม่เกินอันเนี้ย มีค่าเท่ากับ 0.798 หรือคิดเป็น 79.8% โอเค ข้อไหนอีก ข้อ 6 อันนี้ครูอัดคลิปไว้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวส่งให้ อะไรนะ เออเร็ว ไป ข้อ 6 นะคะ จงหาความแปรปรวนให้หาซิกมากำลังสอง มีอะไรบ้าง มีค่าเฉลี่ยคือ 12 แล้วก็มีอะไรอีก จะเป็นมาให้เขาบอกว่าค่า p ที่ x น้อยกว่า 11.8 เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ 0.1151 จงหาว่าความแปรปรวนคืออะไร อ่ะ อันนี้นักเรียนต้องไปเปิดตารางว่า z อะไรมันได้ 0.1151 นึกออกปะ ดูในตารางว่า อ่ะ ไปดูในเนี้ยว่า z อะไรมันได้ 0.1151 0.1151 อยู่ตรงไหนเอ่ย 0.1151 คือตรงนี้คือลบ 1.20 เห็นไหม จะได้ว่า อ่ะ เปิดตาราง ได้ว่า p ที่ z น้อยกว่าลบ 1.2 เนี่ย มันเท่ากับ 0.1151 พอดี เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ไอตัว 1.2 เนี่ย มันตัวลบ 1.2 เนี่ย มันคือค่า z ของเรา โอเคไหม ส่วนตรงนี้คือค่า x นะคะ แล้วก็โจทย์บอกอะไรมา โจทย์บอกค่ามิวมา เห็นปะ เพราะฉะนั้นเราหาซิกมาได้แล้ว สูตรมีอยู่สูตรเดียวเหมือนเดิม จากสูตร z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมา นักเรียนก็แทนค่าเลยค่ะ z คือลบ 1.2 x คือ 11.8 มิวคือ 12 หารด้วยซิกมา นักเรียนก็แก้สมการหาซิกมา โอเคไหม ตรงนี้ครูลัดไปเลยนะ ซิกมาก็จะได้เท่ากับ 0.167 เพราะฉะนั้นความแปรปรวน ก็ต้องเอาซิกมายกกำลังสอง ก็เอา 0.167 กำลังสอง ได้ 0.028